สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาบอกวิธีการ สมัคร line OA เนาะวิธีการเบื้องต้นง่ายๆเลยนะ เราก็มาที่ Play Store นะคะ เสร็จแล้วเราก็ไปค้นหาคำว่า line OA นะคะ เห็นไหมฮะจะมีสัญลักษณ์สีเขียวนะคะ เราก็กดเข้าไป เสร็จแล้วเราก็ ไปที่ติดตั้งเลยนะคะ มันจะเป็นสัญลักษณ์สีเขียวตรงนี้ติดตั้ง รอแป๊บหนึ่งนะคะ ช่วงจังหวะนี้รอนิดนึงเนี่ยถ้าอินเทอร์เน็ตใครช้าก็รอนานหน่อย อินเทอร์เน็ตเร็วก็จะหมุนได้เร็วมากเลยนะคะ อันนี้ก็รอแป๊บหนึ่ง อ่าเห็นไหมฮะพออินเทอร์เน็ตเราเร็วแป๊บเดียวเองค่ะเราก็กดเปิดเลยนะคะ พอกดเปิดเสร็จแล้วนะคะ สำหรับมือใหม่เขาจะบอกว่าอันนี้จะช่วยโปรโมทร้านค้าของเรานะ จะจะช่วยช่องช่องทางติดต่อสอบถามได้นะคะ เข้าสู่ระบบสมัครนะคะ อันนี้คือจะลิงก์กับไลน์ของเราเนี่ยนะคะเข้ากับลิงก์ไลน์ของเราเลย เขาจะลิงก์กันเลยนะคะแล้วก็เราอนุญาต เสร็จแล้วพออนุญาตเสร็จแล้ว เข้าสู่ระบบนะคะอ่า อันนี้ถ้าคนสมัครแล้วจะขึ้นมาแบบนี้นะคะถ้ายังไม่สมัครเราก็ ก็จะไปที่ คำว่าสร้าง เห็นไหมฮะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะให้เรากรอกรายละเอียด กรอกชื่อ อ่าหน้าปกของเราแล้วก็เลือกประเภทของเราแล้วก็ประเภทย่อยนะคะ แล้วก็บริษัทธุรกิจของเราเนี่ยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตอบตกลงนะคะ ตกลงแล้วเขาจะถามว่าเราอนุญาตไหมเราก็อนุญาตให้ได้เลยนะคะอืม เนี่ยค่ะก็คือเดี๋ยวเราตัวอย่างนะอันนี้สมมุติเราจะเอาเป็นเน็ตดี เน็ตดีเน็ตเร็วดี เร็วดีสมมุติเนาะ แล้วอันนี้ก็คือใส่โปรไฟล์อนุญาต โปรไฟล์หน้ารูปเรา บันทึก อืม เลือกประเภทของเราประเภทของเราก็จะเป็น อองค์กรธุรกิจกลุ่มเนาะ แล้วก็เลือกประเภทย่อย ก็จะเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตซอฟต์แวร์ ประเทศบริษัทไทย ธุรกิจ เน็ตเร็วดี อีเมล อีเมล ถ้าเราเคยสมัครแล้วก็จะง่ายหน่อย ก็มีอย่างนี้นะ ก็ตอบตกลง ตกลงก็จะขึ้นมาตรงนี้เราก็สร้าง Account นะคะ นะแล้วเราก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนลงมา กลับไปหน้าหลัก สร้าง Account เสร็จแล้วเนี่ย ก็เขาจะถามข้อมูลเรา ก็ยอมรับ ก็เริ่มต้น วัตถุประสงค์ของเราก็คือเพื่อให้คนรู้จัก เพื่อเข้าชมเว็บไซต์แล้วลงทะเบียนเรายังไม่มีนะคะ นี่ เราก็กดไปเลยนะคะ นี่นะ ต่อไป การแชทนี่ก็คือเราจะใช้แชทนี้ก่อน อีกอันจะเป็นบอทแชทนะคะ เราก็จะใช้วิธีการแบบนี้ ต่อไปเราก็เริ่มใช้ มันก็จะมาหน้าหลักของเราแบบนี้นะคะ เราก็ไปตั้งค่าข้อความทักทายเลย สามารถเปลี่ยนแก้ไขได้นะคะ ก็คือนี้เข้าไป เนี่ยค่ะ เราไปเปลี่ยนข้อความในนี้ได้เลย เราจะเอาแบบไหนก็ได้ตามวิธีเราเนาะ เราเลือกเทมเพลต แล้วก็เลือกข้อความได้เลยนะคะ พอสมมุติเราเอานี้เราก็บันทึก บันทึกเรียบร้อยแล้วเราก็กลับไปหน้านี้นะคะ อันนี้เราจะไปที่คัดแรก คัดลอกนะคะ ก็คือคัดลอก ก็ไปตั้งโปรไฟล์เรา แล้วก็ไปคัดลอก เพิ่มเพื่อนเห็นไหม คัดลอกลิงก์นะคะ เนี่ยเราก็คัดลอกลิงก์เนี่ยไปใส่ใน TikTok หรือไปให้เพื่อนก็ได้นะคะ อันนี้วิธีการคัดลอกลิงก์นะคะ เนี่ยค่ะ เราก็เอาไปให้เพื่อนได้เลยนะคะ ส่วนโปรไฟล์อะไรเดี๋ยวเราไปตกแต่งเองทำเองได้นะ อันนี้เราก็ประมาณนี้ก่อน เพราะมันได้ประมาณห้านาทีนะคะ